อาจารย์เบียร์ก็เป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยพระพุทธศาสนา อาจารย์นี้หวั่นไหวไหมครับอาจารย์ ตั้งแต่ไปออกรายการมาเนี่ยหวั่นไหวไหมอาจารย์
ไม่ไม่หวั่นไหวอะนะคืออาจารย์เนี่ยค่อนข้างอย่างลงมั่นหนักแน่นมากในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะตัวเองเนี่ยศึกษาแล้วก็ปฏิบัติมา จนมั่นใจว่าหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยไม่มีทางแปรปรวนหรือเปลี่ยนแปลงไปหลักจากตามไปจากหลักของสัจจะความจริงได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อาจารย์พูดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอาจารย์จึงลงมั่นมากมั่นคงมากในหลักคำสอนของพระองค์
ครับ อืม
จากหลักการปฏิบัติและศึกษาเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะศาสตร์อะไรมาแค่ไหนก็ตามเนี่ยอาจารย์พยายามตัดอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยทิ้งออกให้หมดแล้วเราเนี่ยกลับมาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าเรากำลังทำประโยชน์หรือยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบวรพุทธศาสนาเป็นสำคัญ แล้วเราเนี่ยเอาหลักของการเมตตาของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลว่าพระองค์เนี่ยทรงโต้วาทะกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นตลอดเวลา
อืม
อย่างในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีพระสูตรหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามีพระสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยมาชี้หน้าด่าพระองค์
ครับ
ด่าแบบสาเสียเทเสียพระองค์เนี่ยนิ่งเงียบหมดเลยไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น รอจนพราหมณ์เนี่ยด่าจบและด่าจนเหนื่อย สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าเลยถามพราหมณ์กลับว่าพราหมณ์เคยมีใครไปเยี่ยมพราหมณ์ที่บ้านไหมพราหมณ์บอกว่ามีแล้วพราหมณ์ใครมีคนเนี่ยมีใครเธอเตรียมอาหารเลี้ยงคนไหมมี
อืม
มีเลี้ยงเหมือนกันแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าญาติของเธอไม่กินอาหารที่เธอจัดเลี้ยงไว้อาหารนั้นจะเป็นของใครพราหมณ์ตอบว่าก็เป็นอาหารของของกระผมนี่แหละของเราที่เป็นพราหมณ์พระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละเช่นเดียวกันเราไม่ได้บริโภคร่วมกับคำด่าของเธอคำต่อต้านของเธอดังนั้นเราอาหารนั้นจึงตกแก่เธอผู้เดียวไม่ตกแก่เรา
อืม
อาจารย์ก็ยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เนี่ยทรงออกไปโต้วาทะกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพื่ออะไรเจตจำนงเดียวด้วยความเมตตาคือเพื่อให้สัตว์โลกเนี่ยได้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
มีเจตจำนงด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรม ดังนั้นอาจารย์จึงใช้หลักการเดียวกันว่า ให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดดังนั้นไม่ว่าใครจะต่อต้านอะไรไงก็ตามแค่ไหนก็ตามหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม ไม่เป็นไร
อืม
เรายึดว่าธรรมะของพระองค์เปรียบเหมือนแสงตะวัน ความเชื่อของสมณพราหมณ์อื่นในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยเท่านั้น และผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยธรรมะย่อมรักษาเสมอ อาจารย์เชื่อมั่นในเหตุปัจจัยเหล่านี้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่ไม่ได้ผิดอะไรเลย background เบื้องหลังของอาจารย์คือหลักคำสอนพระพุทธเจ้า back ที่ใหญ่ที่สุดเบื้องหลังอาจารย์คือพระพุทธเจ้าดังนั้นอาจารย์จึงไม่เคยกลัวต่อการต่อต้านในหลักความเชื่อของคนในโลกเลย
อืม ครับ อาจารย์ครับอาจารย์พยอมครับ
นะเจริญพร
เห็นได้ฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจไหมครับที่มีฆราวาสนะครับ ที่จะเป็นว่าที่พระสงฆ์ในอนาคตนะครับได้เข้ามาปฏิบัติและเผยแพร่ธรรมะอย่างนี้แล้วอาจารย์อยากจะให้มันมีมีแบบนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมครับอาจารย์
อยากให้มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เป็นแสนก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าจะหา
ครับ <laughs> ครับ
คนที่ บัวพ้นน้ำแบบนี้ยาก มีแต่อยู่จมโคลนจมเลนจมตมไป
ครับ ครับ
ดีแล้วอนุโมทนาสาธุ
ครับ พุทธวจนะของของพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ในในมุมมองอาจารย์ครับ อาจารย์พยอมครับ ในการเผยแพร่เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอาจจะมีข้อจำกัดของพระสงฆ์ที่ที่ถูกมองด้วยว่า พระอยู่ที่วัดต้องอาศัยชาวบ้านเท่านั้นเข้าไปหาพระ มันเลยทำให้คนเนี่ยเข้าไปถึงธรรมะน้อยลงน้อยลงทุกวัน ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ครับพระอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ พุทธ
ครับ
ศาสตร์เนี่ย วิทยาศาสตร์ไปถึงไหนพุทธศาสตร์ไปถึงนั่น เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยไม่อาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสื่อสารเนี่ยเราจะได้พูดได้คุยกันไหมจะได้ฟังได้เรียนรู้กันไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยทำไมว่ายุคปัจจุบันเนี่ยได้มากกว่ายุคก่อน
อืม
ถ้าใฝ่ใจ
ครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารทางไหนทางไหนเยอะแยะไปหมด สามารถจะเซิร์ชจะดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตอนนี้อาตมาเห็นเด็กบางคนวัยรุ่นนี่
ครับ ครับ
เซิร์ชดูที่นั่นที่นี่ ดูพระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนี้หน้านั้นหน้านี้ เขาสามารถเข้าถึงได้เร็วได้ไวกว่ายุคก่อนด้วยซ้ำไปแต่ว่าไอ้เรื่องเรื่องกวนใจอ่ะสิ่งแทรกแซงอ่ะยุคนี้มันก็มาแย่งเอามากเหมือนกันถ้าใจไม่มั่นคงถึงจะรู้รักธรรมแต่โดนสิ่งล้อมเล้าเนี่ยมันก็สามารถกระชากกลับไปได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนยุคนี้เนี่ยถ้าเขาสนใจการศึกษาเขาเป็นผู้คงแก่เรียนเนี่ยมันสามารถไปได้เร็วกว่ารุ่นก่อนอามาเองเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีเจอเด็กวัยรุ่นบางคนมาถามปัญหาแปลกๆแล้วถามเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็มีแต่เขารู้เขาค้นเขาเจอในพระสูตรนั้นเล่มนั้นในพระไตรปิฎกเล่มนั้นเดี๋ยวนี้มีนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถเซิร์ชเข้าไปดูข้อความคำสอนพุทธพจน์พุทธวจนะได้อย่างแตกฉานรวดเร็วเหมือนกับคำว่าสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะเศรษฐีน้อยเศรษฐีน้อย
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นเฒ่าแก่ตั้งอายุน้อย
ครับ อืม
เดี๋ยวรู้ธรรมะ
เพราะ
ตื่นธรรมะ
อืม
อายุไม่มากบางคนมีแต่เอาละมันไม่มากเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ถ้ามากสักหน่อยสังคมเด็กวัยรุ่นจะใจแตกตีกันฆ่ากันมันก็จะลดลงไป
พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์และทำให้เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนาการบวชทำให้พ่อแม่สมหวังก็เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นหนึ่งครับไม่จริงจ้าเพอเจอร์การบวชไม่ได้เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มึงไปเอามาจากไหนคำสอนพระเจ้าสอนมึงตรงไหนข้อไหน ไปต่อมาดูหน่อย เพราะไปตั้งกันเองว่าการบวชเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ มันเลยเละเทะเปะเปื้อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยชิบหายวายป่วงอยู่ทุกวันนี้เพราะไปคิดว่าการบวชคือการตอบแทนทั้งทั้งที่อีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลย ไม่ได้เคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าเลย ไม่ได้อยากบวชด้วยซ้ำแต่เพราะแม่บีบบังคับแล้วไปตั้งกระแสกันว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ตัวอีตัวลูกไม่ได้มีศรัทธาเมื่อบวชเข้าไปก็ไปทำผิดผิดพลาดพลาด มึงอ้างแต่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ทำให้โคตรเหง้าสักราชมึงมีความแน่นแฟ้นกัน ทำให้โคตรเหง้าสักราชมึงได้เข้าถึงคำสอนพระเจ้ามากขึ้นมึงเห็นแก่ตัวแต่เข้าไปทำลายศาสนา แต่ถ้ามึงมีจิตใจในการขวนขวายศึกษาในหลักคำสอนพระเจ้าบวชแล้วเป็นการดี บวชแล้วต้องการได้ยินได้ฟังคำสอนพระเจ้าแล้วจดจำคำสอนนั้นจนนำมาสู่การปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม เมื่อปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วจึงนำออกมาบอกสอนพ่อแม่ บอกสอนแก่ญาติสาโลหิตนี่สิเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด มึงจะพูดช่วยกรุณาพูดได้ถูกต้อง ไม่ใช่เอาความเห็นแก่ตัวเอาความมักง่ายของครอบครัวมึงมาเป็นที่ตั้ง ใช้ไม่ได้ นี่มันสันดานมักง่ายเอาครอบครัวตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ไม่เอาพระศาสนาเป็นที่ตั้ง ส่งคนคนหนึ่งที่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเข้าไปทำลายศาสนา เพราะอะไรล่ะก็มึงไม่ได้มีศรัทธาแต่แรกในการบวชมึงบวชเพื่อแก้บนมึงบวชเพื่อต้องการตอบแทนบุญคุณแต่มึงไม่ได้เกิดศรัทธาเลย คนที่มีศรัทธาดีอยู่แล้วการบวชนั้นย่อมดีแล้วมีศรัทธาไปบวชเพื่อศึกษาคำสอนออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อนี่สิเป็นการทดแทนบุญคุณไอ้ที่มึงพูดจะเรียกว่าเห็นแก่ตัว เอาแต่พวกพ้องของตนเอาแต่โคตรเหง้าสักการะตัวเองไม่สนใจคำสอนพระเจ้าไม่สนใจวัดวาอารามศาสนา มึงฟังนะเดี๋ยวกูจะได้ฟังใหม่ พ่อแม่หวังว่าการบวชทำให้ลูกเป็นชายที่สมบูรณ์ ลูกมึงมึงยังไม่มีปัญญาสอนส่งไปให้พระวัดวาอารามสอน คำถามคือถ้าลูกมึงชั่วมึงเลวส่งไปเรียนหนังสือส่งไปศึกษาเล่าเรียนอบรมบ่มนิสัยมันจะไม่ไปชั่วในค่าพระเหรอกูถามแค่เนี้ย และทำให้เป็นญาติแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนา มึงอยากแน่นแฟ้นกับพุทธศาสนามึงเดินไปวัดสิ มึงจะมาบังคับให้เด็กคนหนึ่งคนคนหนึ่งไปทำให้เขาแน่นแฟ้นกับศาสนาได้ยังไงมันมีอิทธิพลอะไร มันอยู่ที่สันดาน การบวชทำให้พ่อแม่สมหวังสมหวังเรื่องอะไรแล้วกูถามว่าพ่อแม่ต้องหวังอะไรหวังทำไม ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังแต่มึงดันสอนให้พ่อแม่คาดหวัง การคาดหวังย่อมนำไปสู่การผิดหวังเสมอ